เอาเอาจ้ะหนึ่งสองสามเร็ว เอาหนึ่งสองสามเอาขึ้นมาขึ้นมา เออจับดีๆจับดีๆ อ้าว <laughs> เก่งเก่งเก่งเออตบมือตบมือ เออตบมือด้วยตบมือด้วย เออนั่นแหละตรงนั้นแหละลูกเออตรงนั้นแหละ เออเล่นอย่างนั้นแหละเล่นอย่างนั้นแหละ เอาหนึ่งสอง หนึ่งสองสามว้า เอออีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอฮะ เออตรงนั้นแหละ เออตรงนั้นแหละใช่ ไหนเล่นเป็นเปล่าเอาเอาหนึ่งสอง เอาหนึ่งสองสาม เออตรงนั้นแหละ เออเออก้าวขึ้นตรงนั้นแหละเออนั่นแหละเออ เอาเอาหนึ่งสองอ้า <laughs> ผมเก่งไหมผมเก่งไหมเอาใครไหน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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อถามก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใครเล่นเป็นยกมือขึ้น เอาใครเล่นเป็นยกมือขึ้น ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกอ่านั่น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 อ่านั่นนั่นนั่นไปขึ้นทางนู้นขึ้นทางนู้น ผมผมต้องไปขึ้นทางนู้น เออผมต้องไปขึ้นทางนู้นลูกเออนั่นแหละ เอาใครพร้อมยกมือขึ้น ว้ายตกตกตก <laughs> พอยังเหนื่อยยัง ฮะพอยังไหนมีไหม ไม่เห็นมีเลยเอาเล่นใหม่เล่นใหม่ทางทางนู้นทางนู้นทางนู้นขึ้นทางนู้นขึ้นทางนู้นเออ ขึ้นทางนู้นเออนั่นแหละขึ้นทางนู้นแหละ เออนั่นแหละขึ้นตรงนั้นแหละ เออนั่นแหละขึ้นตรงนั้นแหละ โอ้เก่งจังเลยเป็นต่อโอ้หนึ่งสองสามเออตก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  <laughs> ตกยัง หาผมตกยัง ยังอีกเหรอ เออตรงนั้นแหละ ขึ้นตรงไหนขึ้นตรงไหน เออขึ้นบันไดไป เออขึ้นตรงนั้นแหละ เออปิดดีกว่าไม่เล่นไม่เล่นแล้วปิดดีกว่าอ่ะปิดดีกว่าเออเก็บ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 เอ้ยเก็บเก็บเก็บไม่เล่นไม่เล่นเก็บเก็บ อะไรดูโทรศัพท์อะไรลูก ไม่เห็นมีใครเลยเนี่ย